โอ้ย โคตรจุกเลยอ่ะอิ่มกันยังทุกคน
โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
น้องเช็คบิลเลยครับ
เอ่อของลูกค้าทั้งหมดก็แปดร้อยแปดสิบบาทค่ะใครจะเป็นคนจ่ายคะ
ก็หา เฮ้ย กินด้วยกันทำไมกูต้องเป็นคนจ่ายวะไม่รู้อ่ะไม่เอาไม่จ่ายเว้ย
เฮ้ย ถ้าแกไม่จ่ายเนี่ยแล้วใครมันจะจ่ายวะ
ใครจ่ายก็ช่างดิกินด้วยกันทำไมไม่หารกันวะทำไมต้องให้กูจ่ายคนเดียวตลอดเลยไม่เอาอ่ะไม่จ่ายเว้ย
โอ้ยเอองั้นเอางี้ไหมเรามาวิ่งแข่งกันวิ่งรอบร้านเนี่ยแหละถ้าใครมาถึงร้านคนสุดท้ายอ่ะคนนั้นจ่ายโอเคปะ
โอเค โอเคดิวะโอเค
<laughs> ก็ได้ เห็นแบบนี้กูตัวแทนอบตสามปีซ้อนนะเว้ย <laughs> น้อง รอพี่โชว์ speed แป๊บ
ค่ะ
ไป <laughs> พวกมึงเนี่ย ท้าผิดเกมแล้วเว้ยกูเนี่ยนักวิ่งระดับอบตเลยนะเว้ย
เข้าที่ ระวัง ไป
คุณผมมาที่หนึ่งผมมาคนแรกเลย ไอ้คนนั้นน่ะมันโง่ที่มันท้าผม ทำไมวิ่งช้าอย่างวะ
ค่ะ คุณคะ คุณ
อืมนะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะแปดร้อยแปดสิบบาท
เอ้า ทำไมผมต้องจ่ายด้วยอ่ะผมมาถึงคนแรกคุณก็เห็นนี่
คือคุณได้ที่หนึ่งก็จริงนะคะแต่ว่าคุณคิดว่าเพื่อนคุณเนี่ยเขาจะกลับมาจ่ายให้หรือไงนี่มันผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะ เออจ่ายมา แปดร้อยแปดสิบ จ่าย
ไวฝาดกำลังพอดี เอ้าทุกคนอิ่มกันแล้วเนาะ
อืมอิ่มแล้ว
งั้นเรียกเช็คบิลเลยนะ น้องเช็คบิล
เอ่อของลูกค้าทั้งหมดก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนจ่ายคะ
<coughs> ผมเองผมเป็นคนจ่าย เดี๋ยวผมไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะ
อาสาจ่ายเองเลยเหรอแปลกๆนะเนี่ยวันเนี้ย
ว่าแปลก
แปลก
แม่แน่
เอ้า เฮ้ยนี่คุณจะไปไหนคะน่ะ มัน มัน มันวิ่งไปแล้ว
เออ หรือว่ามันจะหนีอ่ะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครั้งที่แล้วอ่ะกูแค่พลาดด้วยครั้งเนี้ยกูไม่พลาดหรอกจัดให้หนักๆไปเลยไม่รู้ซะบ้างใครเป็นใครไม่ได้แดกกูหรอก เสื้อ ลืมเสื้อเหรอ ตามแผน คุณ คุณครับ เพื่อนผมเขากลับไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ไปกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วคุณเห็นเสื้อแจ็คเก็ตที่แขวนอยู่บนเก้าอี้นี่ไหมครับ
อ๋ออ๋ออยู่นี่ค่ะ ใช่ตัวนี้ไหมคะ
อ่าใช่ครับขอบคุณครับ ว่าแต่วันนี้ใครเป็นคนจ่ายเหรอครับ
เออใครเป็นคนจ่ายนี่ฉันจำไม่ได้นะคะ แต่เท่าที่รู้เนี่ยเขาก็เอาเงินมาจากเสื้อตัวนี้แหละค่ะ อืม
เสื้อเสื้อตัวนี้
ค่ะ
<laughs> หมด หมดกระเป๋าเลย <laughs> สรุปว่ามึงเป็นเพื่อนกูหรือเป็น <laughs> เป็นโจรกันแน่วะ
เอ้ยคุณคะ จะไปไหน นี่ยังจ่ายไม่ครบเลยนะคะ ในกระเป๋านี้มันมีแค่พันเดียว ขาดอีกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ จ่ายมาเลย
เอ้า แล้วแล้วทำไมไม่เก็บกันไปพวกนั้นล่ะครับ
ก็เพื่อนคุณบอกว่าตอนที่คุณมาเอาเสื้อน่ะเขาเรียกเก็บเพิ่มไง
ชัด ชัดชัดเลยโจรโจรชัดชัด
จ่ายเลยไหมคะ สแกนไหม หรือหรือจ่ายสดคะ